คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก สวยงามจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงาม นกก็มีจ้า มีกี่คู่เนาะ นก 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 มีกี่คู่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม YouTube ช่อง YouTube ให้นะคะ เพราะว่าช่อง YouTube ของข้อยก็เปิดใหม่จ้าพี่น้อง เปิดใหม่ก็พาชมธรรมชาติสวยงามก่อนจ้า ธรรมชาติแบบนี้ต้นไม้ก็งามงามเด้อพี่น้องจ้า อดใจบ่ได้ที่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ทิวทัศน์ก็สวยงามจ้า ต้นไม้ก็สวยงามจ้า สนามเด็กเล่นก็มีจ้า อาบน้ำบ่พี่น้อง อาบน้ำบ่ หนาวๆ จังซี่อาบน้ำบ่ หนาวๆ จังซี่อาบน้ำบ่จ้า
傾偈，你想
โอ้ สวยบ่จ้า สวยบ่จ้า
傾下閒偈啫。
สวยงามจ้า ต้นมะพร้าวก็มีจ้า เสียงนก เสียงหนู นกก็ร้อง
佢都知道佢我哋真係又係坐無聊。
ก็สวยงามจ้าพี่น้อง เบิ่งในต้นไม้ก็งามงามจ้า ต้นไม้ก็สวยงาม ต้นมะพร้าวก็มีจ้า ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวกำลังออกดอกจ้า โอ้โห โอ้โห ต้นอีหยังจ้าพี่น้อง ต้นไม้ก็สวย สวยบ่จ้า ต้นนี้ก็สวยๆ จ้าพี่น้องเนี่ย กำลังงาม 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 กำลังงามเลย โอ้โห นี่ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเนาะจ้า อยู่สวนนี่จ้า มันปลูกไว้ดีๆ ตัวละ มีต้นอีหยังแน่ ต้นนี้ก็งามคัก บ้านพี่น้องเรียกว่าอีหยังนี่จ้า ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเด้อจ้า ที่รับชมจนจบคลิป ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า เป็นเปิดยูทูบช่องใหม่จ้า บ่มีผู้ติดตามหลาย ให้ติดตามให้ได้เด้อจ้าพี่น้อง ดูชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ได้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า